กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้เราอยู่กันในเกม Silver and Blood นั่นเองครับผม แล้วก็เราอยู่กันในตัวละครโรเลไรนะ ถ้าเกิดว่าอ่านชื่อผิดเดี๋ยวก็ต้องขออภัยกันด้วย เพราะว่าแม่งพูดทีไรคือลิ้นพันกันทุกทีเลยนะ ชื่อโคตรเรียกยากอ่ะสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับผมเห็นหลายคนบอกว่าเฮ้ย พี วี พี เนี่ยมันไม่เก่งนะ เนื่องจากมันไปทางด้านของตีตัวแท้งนะครับผมก็จริงแหละ ถ้าเกิดว่าไปตีตัวแท้งเนี่ยมันไม่เก่งจริงๆ แต่ถ้าเกิดว่าเราเอามาเล่นเองเนี่ยผมบอกว่าก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งถ้าเราปั้นสุดพอเก่งแน่นอนนะครับผมให้ทุกคนเนี่ยคิดไปถึงถ้าเกิดว่าคุณเล่น ROV ใช่ไหมบัตเตอร์ฟลายนะครับผมที่มันไหลได้ใช่ครับตัวละครตัวนี้ก็เหมือนกันมันสามารถไหลได้ครับถ้าเกิดว่าคุณทำ damage แรงพอปลดดาวให้ดีพอ ดังนั้นก่อนที่เราจะไปรับชมเนื้อหาในคลิปนี้ก่อนอื่นเลยขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe แล้วก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมราคาถูกกว่าการเติมเองผมขอแนะนำไปร้านเติมเกม PowerPay เลยครับนอกจากร้านจะเติมถูกกว่าการเติมเองอะนะร้านยังเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วยหากใครสนใจก็เพียง search เข้าไปใน Facebook ครับว่า พี โอ ดับเบิลยู อาร์ พี วาย หรือที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะและก็อีกอย่างครับสำหรับใครที่กำลังมองหาโปรแกรมจอ Android ที่เอาไว้เล่นเกมมือถือบน พี ซี ของคุณได้อย่างลื่นไหลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการปล่อยบอทฟาร์มออฟไลน์คนหลายหน้าจอบอกเลยว่าครบจบที่ LDPlayer เก้า เลยครับอย่าลืมไปดาวน์โหลดกันนะที่ลิงก์ใต้คลิปกดเข้ามาดูกันที่ตรงนี้กันดีกว่าเราจะได้เห็นทางด้านของเปอร์เซ็นต์ที่มันเต็มๆหลังจากที่เราเนี่ยอัพสุดเนาะโรโรไรครับผมตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นฝ่ายทางด้านของอาณาจักรนะแล้วก็ใช้อุปกรณ์เนี่ยก็คืออุปกรณ์เบานะครับผมโอ้โหช่วงหลังๆคือตัวละครที่ใช้อุปกรณ์เบาอย่างเยอะแล้วก็เป็นสายนักฆ่าครับผมโจมตีระยะใกล้นะโดยวิถีวงพระจันทร์ครับเป็นจันเซี่ยวนะครับผมแล้วก็จะเป็นทางด้านของ damage เวทนั่นเองครับเรามาดูกันดีกว่าทางด้านของ ulti ตัวละครตัวนี้ซึ่งเงาลงทัณฑ์จะใช้ค่า damage อยู่ที่ประมาณสี่แต้มก็อยู่ในเกณฑ์ตัวละครทั่วๆไปให้ทุกคนตั้งใจฟังดีๆครับเพราะว่า ulti เรื่องนี้เนี่ยมันค่อนข้างสำคัญอย่างมากเลยนะหลังจากที่เราใช้ครับผมจะเป็นการโจมตีที่เป้าหมายเดี่ยวเราสามารถ warp ไปไหนก็ได้นะครับผมทุกที่ใน map ที่มีศัตรูอยู่เลยโลโรไลครับจะมีการแปลงร่างเป็นร่างพรายอ่ะให้ทุกคนดูนะครับผมตรงนี้เป็นร่างมนุษย์ตรงนี้เป็นร่างพรายเพราะฉะนั้นตัวละครตัวนี้สามารถแปลงร่างเป็นอีกร่างหนึ่งได้นะแล้วก็จะมีการปล่อยหมอกออกไปเป็นระยะเวลาสิบเอ็ดวินาทีและศัตรูที่หลับไหลจะไม่ตื่นขึ้นมาในจังหวะนี้นะครับผมเหมือนกับว่ายืดระยะเวลาของตัวละครที่โดนหลับไหลอยู่นั่นแหละหลังจากนั้นโลรายครับผมจะมีการ teleport อย่างที่ผมบอกไปว่าเป็นเป้าหมายเดียวนะไปด้านหลังของเป้าหมายที่เลือกครับแล้วก็ทำให้สลบไปนะครับผมเอ้ยทำให้หลับไปเออสถานะหลับนะเป็นระยะเวลาสองวินาทีพร้อมกับสร้าง damage เวทเป็น หนึ่งพันห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ศัตรูแต่ละตัวที่ถูกกำจัดจะขยายระยะเวลาของร่างพายออกไปห้าวินาทีนะครับผมดังนั้นอย่างที่ผมบอกไปว่ามันเหมือนกับบัตเตอร์ฟลายใน ROV เนาะร่าง ulti นะครับผมร่างพายตัวนี้เนี่ยก็จะอยู่ออกไปอีกห้าวินาทีแล้วมันก็จะกลายเป็นตัวละครที่ไหลไหลไหลฆ่าศัตรูเรื่อยๆเรื่อยๆและเมื่อระยะเวลาสิ้นสุดลง โลเรไลครับผมจะกลับเข้าสู่ร่างเดิมและใช้การ teleport นะครับผมกลับไปยังตำแหน่งเดิมที่เราอยู่นะก่อนที่เราเนี่ยจะมีการ teleport ไปฆ่าศัตรูนั่นแหละอ่ะทีนี้ถามว่าเราได้อะไรจาก ulti ตรงนี้หนึ่งเลยนะครับผมในเกมนี้เนี่ยมีระบบทางด้านของพระจันทร์ใช่ไหมมันก็จะมีการเปิดพระจันทร์ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะพระจันทร์ข้างขึ้นเนาะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บข้อมูลแป๊บการเล่นของเราเนี่ยเราก็จะกลายเป็นว่าเปิดพระจันทร์ข้างแรมแล้วก็ข้างขึ้นไว้ก่อนส่วนเราเนี่ยเป็นพระจันทร์เสี้ยวใช่ไหมเราก็จะกด ulti ของตัวละครตัวนี้เพื่อเปิดพระจันทร์แดงนะครับผมตามทีหลังถามว่าทำไมถึงเปิดในช่วงระยะเวลาที่เราใช้ ulti ตัวนี้เพราะจะทำให้ในช่วงระยะเวลานี้ทำ damage ได้แรงขึ้นเพื่อที่จะฆ่าศัตรูอย่างที่ผมบอกไปว่าฆ่าศัตรูได้นะครับผมขยายระยะเวลาร่างพายให้อยู่อีกประมาณห้าวินาทีตีไหลเรื่อยๆเรื่อยๆดังนั้นควรที่จะเปิดในพระจันทร์แดงเท่านั้นนะครับผมหรือไม่ก็อาจจะเล่นคู่กับตัวละคร buff อย่างอาแคเบล่านะ buff พลังเวทติดเมื่อไหร่นะครับผม warp ไปฆ่าศัตรูได้เลยนะและแต่ท่านผู้ชมว่าจะใช้เทคนิคไหนในการเล่นเอาล่ะและก็ต่อไปนะครับผมเราไปดูทางด้านของ skill พิเศษหรือมันจะเป็น passive ติดตัวและแต่ทุกคนเนี่ยจะเรียกนะครับผมห้วงภวังค์ในฝันหวานร่างเดิมเน้นย้ำว่าร่างเดิมนะครับผมทำงานเมื่อโรไลเนี่ยทำให้ศัตรูติดสถานะหลับไหลจะมีการสร้าง damage เวทเป็น สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใส่ศัตรูที่ตื่นอยู่แบบสุ่มนะครับผมพร้อมมอบบทเพลงแห่งพรายเนี่ยหนึ่ง stack เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยผมจะไปอธิบายทีหลังนะครับผมเอาเป็นว่าถ้าโรไลเนี่ยทำสถานะ stun ที่เป็นหลับไหลนะครับผมก็จะมีการสุ่มทำ damage แค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรครับแล้วก็มอบบทเพลงพังพายตรงนี้จะเป็นการเก็บ stack เนาะแล้วก็ต่อไปครับผมตรงนี้ร่างพายเรามาดูกันบ้างนะครับผมร่างพายกับร่างเดิมเนี่ยแยกกันนะร่างพายคือร่าง ulti นั่นแหละทำงานเมื่อโรไลเนี่ยสลับไปเป้าหมายยกเว้นขณะการใช้ ulti โดย teleport นะครับผมไปยังหลังศัตรูที่หลับไหลอยู่แบบสุ่มพร้อมกำหนดให้เป้าหมายสร้าง damage เวทเป็น ห้าร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หากไม่มีศัตรูที่หลับไหลอยู่จะเล็งไปที่เป้าหมายที่มี เอช พี ต่ำที่สุดแทนนะครับผมจะเป็นประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาเอาควบคู่กับ ulti กันดีกว่ากับร่างพายนะครับผมโดยเมื่อกี้เนี่ยเขาบอกว่าไม่เกี่ยวกับ ulti นะครับผมดังนั้นเวลาเราใช้ ulti มันจะไม่นับนะแต่การทำงานของ passive เนี่ยมันจะคล้าย ulti นั่นแหละหลังจากที่เราฆ่าศัตรูได้ใช่ไหมขยายระยะเวลาออกไปห้าวินาทีแล้วคุณคิดว่าหลังจากที่มันฆ่าแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นแน่นอนครับมันจะมีการ warp เข้าใส่ตัวละครที่ติดหลับไหลอยู่นั่นเองนะครับผมแล้วก็สร้าง damage เวทเหมือนกับ teleport ไอตัว ulti เมื่อกี้เลยนะครับผมแต่ว่ามันเป็น teleport แบบเล็กอ่ะประมาณนั้นนะครับผมแล้วมันก็จะมีการไหลไปเรื่อยๆแล้วต่อไปครับเรามาดูทางด้านของเพลงแห่งพรายกันดีกว่าไม่สามารถชำระล้างได้ครับเป็นเอฟเฟกต์ที่อยู่ถาวรเมื่อครบสี่ stack เมื่อไหร่ครับเอฟเฟกต์ตัวนี้จะหายไปแล้วก็มอบสถานะหลับไหลให้แก่ผู้ถือครองนานห้าวินาทีผู้ถือครองเนี่ยเป็นศัตรูนะครับผมไม่ใช่เรา <laughs> อ่ะแล้วก็ต่อไปครับหลับไหลก็เป็นโดนฝ่ายศัตรู debuff ตัวนี้โดนควบคุมรุนแรงนะครับผมทำอะไรไม่ได้เลยสรุปง่ายๆนะครับผมแต่ว่ามันจะตื่นขึ้นมาก็ต่อเมื่อมันโดนทำ damage ไปประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ตรงนี้ก็จะตื่นแล้วนะครับผมอ่ะจะเป็นประมาณนี้ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันที่การโจมตีปกติกันดีกว่าซึ่งมันจะมีร่างเดิมแล้วก็ร่างพายครับถ้าเกิดว่าเป็นร่างเดิมเนี่ยจะมีการโจมตีเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังเวทนะใส่ศัตรูเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมตรงหน้านะครับเน้นย้ำว่าตรงหน้าแล้วก็จะมีการมอบไอ้ stack ท่วงทำนองมืดจริงๆเขาเขียนผิดนะครับผมน่าจะเป็นเพลงแห่งพรายตรงนี้แหละก็จะมีการเก็บ stack ครบ stack ก็โดนหลับไหลควบคุมตรงนี้แหละทีนี้เรามาดูร่างพายกันบ้างร่างพายไม่ได้มีอะไรครับเปลี่ยนจาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตรงนี้เนี่ยเป็น skill ที่เราควรที่จะอัพด้วยนะเพราะมันจะทำให้เพิ่มในเรื่องของ damage ด้วยอ้อแล้วก็จะมีทางด้านของไออุปกรณ์โบราณอะไรสักอย่างนี่แหละที่มีการโจมตีปกติใช่ไหมเหมาะสำหรับตัวละครตัวนี้มากเลยนะเดี๋ยวผมค่อยไปพูดทีหลังเอาเป็นว่าให้ทุกคนสังเกตกันที่ตรงนี้นะครับผมมันจะมีการโจมตีเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมนะครับผมตัวไหนดีวะที่มันเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมเล็กๆอ่ะเวลาเราใช้ skill อ่ะอ่าคาอินนะครับผมใครเคยมีอ่ะเห็นไหม skill มันจะเป็นแท่งสี่เหลี่ยมๆนะครับผมเล็กๆก็เหมือนกันเลยตัวนี้เพียงแค่ว่าตัวนี้เนี่ยเราไม่สามารถควบคุมได้นะแล้วก็ต่อไปครับเราไปดูกันที่ passive กันดีกว่าในร่างพายร่าง ulti นะโรรายครับจะมีการสร้าง damage เพิ่มขึ้นใส่ศัตรูที่ติดหลับไหลอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโดยไม่สนการป้องกันเวทด้วยอู้แล้วก็เจโรโรไลเนี่ยอู้แม่งเรียกยากชิบหายเรียกว่าโรไลก็แล้วกันนะครับผมจะมีภูมิคุ้มกันต่อหลับไหลนะครับผมถ้าเกิดว่าโดนศัตรูติดหลับไหลใส่เจนะครับผมในอยู่ร่างพายเนี่ยจะไม่โดนด้วยนะครับผมแล้วก็ damage ที่สร้างในช่วงนี้เนี่ยจะไม่ปลุก unit ที่ติดสถานะหลับไหลอยู่ด้วยซึ่งปลุกคืออะไรนะครับผมก็คือถ้าเกิดว่ามันโดน damage ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี เนี่ยมันจะตื่นขึ้นมาออกจากสถานะหลับไหลนะแต่ถ้าเกิดว่าเราให้เจตีนะครับผมตรงนี้มันจะไม่ปลุกต่อให้เราเนี่ยจะสร้าง damage เกินไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็จะไม่ปลุกนะทีนี้เดี๋ยวเรามาดู trick กันบ้างนะครับผมการเล่นตัวละครตัวนี้เนี่ยอย่างแรกเลยครับเราต้องใส่อุปกรณ์ที่เหมาะสมจริงๆผมเห็นแล้วแหละ <laughs> ตัวนี้เนี่ยมันเน้นในเรื่องของการโจมตีปกติใช่ไหมดังนั้นมันจะเป็นอะไรไม่ได้เลยนะครับผมนอกจากตารู้แจ้งใช่ไหมตรงนี้เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนอ่ะเพื่อความชัวร์นี่ไงการโจมตีปกติสร้าง damage เพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหทุกคนเห็นใช่ไหมว่ามันจำเป็นจะต้องติดสถานะหลับไหลและตัวละครหลับไหลเนี่ยในเกมนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีตัวอะไรแต่ที่แน่ๆครับผมภาวนาตัวละครที่เราเอาไปลงทางด้านของอ่า พี พี ใช่ไหมล่ะเอ้ยไม่ดิไอที่เราไปลง พี พี แล้วเราจะได้เหรียญเอามาแลกก็สามารถมาแลกตัวละครตัวนี้ได้ซึ่งจะเป็นทางด้านของสาย sup ที่ติดสถานะควบคุมหลับไหลตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราติดหลับไหลให้นะครับผมไอเจนั่นก็จะมีการไหลรัวๆๆเล่น combo กันบอกเลยว่าโคตรดีนะปัจจุบันตรงนี้ผมยังไม่มีก็เลย combo กันไม่ได้เอาล่ะนะครับผมเดี๋ยวเราลองไปจัดทีมแล้วก็ลองเล่นกันดูดีกว่าโอเคนะครับผมก่อนอื่นเลยเนี่ยเราจะมาจัด skill กันก่อนนะครับผมเราจะใช้เป็นข้างแรมข้างขึ้นแล้วก็ทางด้านของอ่าไม่เต็มดวงนะครับผมเรียกว่าอะไรวะจันเซียวใช่ไหมโอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปโจมตีกันดีกว่าปึ๊บ อ่าถ้าเกิดว่าเรามีตัวละคร damage ที่ทำให้มอนเนี่ยเลือดเหลือน้อยๆมันก็จะดีมากเลยนะปึ๊บเราก็จะเปิดใบเยคิวก่อนนะครับผมให้ stack ตรงนี้เนี่ยติดเยอะๆหน่อยเหอะ โอเคแล้วเราก็จะโจมตีแบบนี้ไปปึ๊บ อ่าลาเมียทำ damage ไปครับปึ๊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 บโอเคทีนี้ ulti ของเจ๊นะครับผมก็จะเป็นช่วงไอ้จันนี้พอดีโอ้โหแม่งเพิ่ม damage เราก็จะเลือกใส่ตัวละครที่ อ่ายังไงดีอะ ตรงนี้แหละนะครับผมตรงนี้น่าจะดีที่สุดเพราะว่ามันเลือดน้อยเนาะ warp ไปครับเปิด ulti ครับผมปึ๊บ warp ไปโจมตีครับถ้าเกิดว่าฆ่าได้เนี่ยได้ไปต่อครับอ่ะคุณดูนะฆ่าได้ปุ๊บไหลครับผมเห็นไหมไหลไปใส่ตัวละครที่มันติดสถานะตัวนี้แต่ว่าผมปั้นไม่สุดนะครับผมดังนั้นมันก็เลย warp กลับที่เดิมแล้วก็ตายอ่ะจะเป็นประมาณนี้นะครับผมดังนั้นใครปั้นสุดเนี่ยก็จะเก่งมากๆเลยนะแต่ส่วนตัวผมแล้วสุ่มมาได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับผมไม่ได้มาสุ่มต่อนะถ้าเกิดว่าสุ่มต่อเอาแบบปลดดาวโหดๆผมบอกได้เลยว่าตัวละครตัวนี้คุณจะแบบไหลแบบมันๆอย่างแน่นอนนะเอาล่ะนะครับผมก็มาแชร์ trick เป็นประมาณนี้กันแล้วกันเนาะสาเหตุด้วยความที่ว่าผมไม่แดงใช่ไหมอัพ skill ก็ยังไม่ได้อัพเลยนะครับผมขออภัยกันด้วยนะอันนี้มาแนะนำเป็นแนวทางเฉยๆเห็นไหมว่าการอัพ skill นะครับผมตรงนี้จำเป็นอย่างมากเลยเพราะว่า damage ตัวละครตัวนี้มาจากการโจมตีปกติซะส่วนใหญ่นะครับผมอย่าลืมมาอัพตรงนี้ด้วยถ้าเกิดว่าใครจะเล่นนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด
ครับแล้วก็อธิ
subscribe กดกระดิ่งไว้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปแล้วก็ลิงก์ดาวน์โหลดเกมนี้เนี่ยก็อยู่ใต้คลิปถ้าเกิดว่าใครอยากจะดาวน์โหลดนะครับผมบอกเลยว่าเกมนี้โคตรที่จะดีนะครับผมมี bug ที่ไรมีชดเชยให้ทุกทีของโคตรดีจริงๆ